สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย สำหรับช่องสูตรหวย59วันนี้ท่านผู้ชม เราจะพาท่านผู้ชมมาดูสูตร เลขวิ่งล่างตัวเดียวเนาะ ก่อนที่เราจะพาไปดูสูตรนี้ท่านผู้ชมเราต้องขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมเนาะ ที่ ถูกรางวัลกันเนาะสำหรับงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เนาะ สำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชม สูตรวิ่งล่างตัวเดียว เป็นสูตรที่เข้าดีมากดังนั้น สำหรับวิ่งล่าง สูตรนี้เราก็เลยได้หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูในสูตรหรือว่าแนวทางเนาะ ก็มาดูคำเตือนของทางช่องสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็อันนี้ก็จะเป็นคำเตือน ของทางช่องเนาะ สำหรับ สูตรคิดวิเคราะห์ในสูตรทุกสูตร ก็จะเป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันเท่านั้นเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดู ในงวดวันที่ 16 กุมภาเมื่อวันนี้เนาะที่ออกมา2ตัวล่างก็ออกที่ 43 แล้วก็ วิ่งล่างตัวเดียวของเราให้ไปที่เลข4ท่านผู้ชม4ตัวเดียว ก็เข้าที่ หลัก10ล่างตรงนี้ก็เข้าต่อเป็นงวดที่6เนาะท่านผู้ชมเข้าต่อเป็นงวด ที่6ถือว่า เข้าเยอะมากสำหรับวิ่งล่างตัวเดียว สูตรนี้กำลังมาท่านผู้ชม ก็ได้ มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะแล้วก็เพื่อ จัดขึ้นเพื่อ ความบันเทิงเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อในงวด ที่ วันที่1มีนาเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูในงวดวันที่1มีนาท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูย้อนหลังสักนิดนึงเนาะสูตรย้อนหลัง ว่า สูตรเลขวิ่งในสูตรนี้ เป็นที่มาจาก การคำนวณในเลขตำแหน่งไหนเนาะก็ แก้ไขตรงนี้นิดนึงเนาะก็อาจจะจำ ผิด ตรงนี้เป็นเลข3ตัวหน้าครั้งที่2เนาะท่านผู้ชม ไม่ใช่3ตัวหน้าครั้งที่1เนาะอันนี้น่าจะเขียนผิดไปก่อนหน้านี้ ตำแหน่งที่เราจะใช้ท่านผู้ชมเราจะใช้ตำแหน่ง หลักพัน1ครั้ง บวกด้วย หลักพัน บวกด้วยหลักร้อย1ครั้งแล้วก็หลักสิบบน1ครั้ง บวกด้วย หลักสิบล่าง7ครั้งก็เขียนตรงนี้ คูณ7ก็ได้ แล้วก็ตำแหน่งหลักหน่วย ของ3ตัวหน้าครั้งที่2เนาะตรงนี้2ครั้ง บวกด้วยค่าคงที่อีก5ก็จะได้เป็นเลขวิ่งล่าง ตัวเดียว เดี๋ยวเราไปทำกันเลย สำหรับ7บวก9ได้16 16บวกอีก9ก็เป็น15อันนี้1คูณกัน7ครั้งก็ได้7ก็จะเป็น5บวก7เป็น12ก็จะได้2 2มาบวกอีก4ตรงนี้ เป็น6 6บวกอีก5ก็เป็น11ก็เอาเฉพาะเลขท้ายที่อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมได้เลข1ตัวเดียว งวด ถัดมา2ตัวล่างออกที่91เลข1ตรงนี้ก็เข้าที่ หลักหน่วย ต่อมาหลักพันคือ1หลักร้อยคือ0หลัก10บนคือ9บวกกันก็ได้0อันนี้9คูณกัน7ครั้ง ก็ได้63ก็เอาเฉพาะเลข3อันนี้บวกกัน2ครั้งก็ได้0บวกอีก5คงที่ ก็จะเป็น0บวก3ได้3 3บวก0ก็ได้3 3มาบวกอีก5ก็ได้8ผลรางวัล2ตัวล่างงวดถัดมาออกที่85เลข8ก็เข้าที่ หลัก10ล่างตรงนี้ ต่อมา หลักพันคือเลข6หลักร้อยคือเลข7หลัก10บนคือเลข5บวกกันก็จะได้6บวก7เป็น13 3บวก5ตรงนี้ก็จะได้8อันนี้8คูณกัน7ครั้ง ก็จะได้56ก็จะเป็นเฉพาะเลข6ตรงนี้ก็จะเป็น8บวก6ก็ได้14ก็จะเป็น4มาบวกตรงนี้0ก็ได้4เหมือนเดิม4บวกค่าคงที่อีก5ก็จะได้9ผล รางวัล2ตัวท้ายในงวดถัดมาออกที่ 8 9เลข9ตรงนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วย ล่าง ต่อมางวดนี้ หลักพันคือเลข5หลักร้อยคือเลข5หลัก10บนคือเลข4บวกกันแล้วได้14 5บวก5ได้10 10บวก4ก็เป็น14ก็4อันนี้ก็8บวกกัน7ครั้งก็ได้56เนาะก็จะเป็นเลข6ตรงนี้8บวกกัน2ครั้งก็จะได้16ก็จะเป็น เอาเฉพาะเลข6ก็จะเป็น4บวก6ได้10 10บวก อีก6ก็เป็น16 16บวกอีก5ก็เป็น21ก็ได้เลข1ตรงนี้ งวดถัดมา2ตัวท้ายออกที่61ก็เลข1ของเราก็เข้าที่ หลักหน่วยล่างตรงนี้ ต่อมาในงวดนี้หลักพันคือเลข5หลักร้อยคือเลข9หลัก10บนคือเลข7บวกกัน5บวก9ได้14 14บวก7ก็เป็น21ก็จะเป็น1อันนี้ คูณกัน7ครั้ง6 6คูณ7 6 5 30 6 6 36ก็จะเป็น6ตรงนี้ท่านผู้ชม6แล้วก็บวกตรงนี้อีก2ครั้งก็จะได้2บวกค่าคงที่5ก็จะเป็น1บวก6เป็น7 7บวก2เป็น9 9มาบวก เดี๋ยวนะท่านผู้ชม9 5บวก9เป็น14 14บวกอีก7เป็น21ก็เป็น1อันนี้ก็6 6อ้าวไม่ใช่ ตรงนี้ต้องเป็นคูณกัน7ครั้งก็จะเป็น6 5 30 6 6 3 6 5 30 6 6 36 36บวกอีก6ก็เป็น42ก็จะเป็น1บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5 5มาบวกอีก5ตรงนี้ก็ จะเป็น10ถูกแล้วท่านผู้ชม ก็น่าจะงงๆไปนิดนึงเนาะ ก็ได้เลข0ตัวเดียวในงวดถัดมาก็ออกที่09ก็ เลข0ของเราก็เข้าที่หลัก10ล่างตรงนี้ แล้วก็งวดล่าสุดท่านผู้ชม หลักพันคือเลข7หลักร้อยคือเลข0หลัก10บนคือเลข6ก็จะเป็น7บวก0บวก6ได้13ก็จะตั้ง3ไว้ ตรงนี้คูณกัน7ครั้งยังไงก็ได้0เนาะก็ใส่0ไว้ตรงนี้ ตรงนี้บวกกัน2ครั้งได้6บวกค่าคงที่อีก5ก็จะเป็น3บวก0ได้3 3บวก6ก็ได้9 9มาบวกอีก5ก็ได้14ก็จะเป็น4ตรงนี้งวดล่าสุดท่านผู้ชมที่ออก4 3ล่าง เลข4ที่ให้ไปตัวเดียวก็เข้าที่ หลัก10ล่าง ต่อมาท่านผู้ชม เป็นงวดที่ รอคอย แล้วก็ เป็นงวดที่ กำลังจะมาถึงเนาะก็เดี๋ยวจัดทำเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน หลักพัน คือเลข1หลักร้อยคือเลข3หลัก10บน คือเลข9 1บวก3บวก9ก็ได้13ก็เอา3ตั้งไว้4คูณกัน7ครั้ง4 5 20 4 6 24 4 7 28ก็จะเป็น8ตรงนี้ท่านผู้ชม อันนี้บวกกัน2ครั้งยังไงก็ได้0บวกค่าคงที่5 3บวก8ได้11ก็เป็น1 1มาบวกอีก0ก็ได้1 1มาบวก5ท่านผู้ชม ได้6ก็มาดูกันว่า1มีนา2567เลข6จะไปต่อหรือไม่ในสูตร เลขวิ่งล่างตัวเดียวเนาะท่านผู้ชมก็ จะลงไว้ตรงนี้ สำหรับสูตร เลขวิ่งล่างตัวเดียว งวดนี้ได้ที่เลข6ท่านผู้ชม ก็เป็น เขียนเป็น1มีนาเป็นตัวหนังสือดีกว่าเนาะจะได้ดูง่ายๆว่างวดไหนเป็นงวดไหน1มีนาทำได้ตัวเดียว วิ่งล่างคือเลข6ท่านผู้ชม ไม่ปักหลักเนาะ ว่าจะอยู่ในหลัก10หรือหลักหน่วยล่าง เพราะว่าตามสถิติแล้ว เขาก็มาได้ทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลัก10เนาะ ก็เข้ามาหลักหน่วย2งวด แล้วก็หลัก10 2งวด เขาจะเปลี่ยนไปอยู่ในหลักหน่วยหรือไม่เนาะเพราะว่าดูจากการ เดินของเขา หน่วย2ครั้งแล้วก็12ครั้งในงวด1 มีนานี้ 6 จะมีมาให้เห็นใน2ตัวล่างหรือไม่ โอเคสำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชมก็จัด ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันเท่านั้นเนาะก็ไม่ได้สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด สูตรทุกสูตรก็คำนวณขึ้นมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เพื่อ เป็นแนวทางแล้วก็การบันเทิงเท่านั้น โอเค สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ